สวัสดีครับผมเอกชัยประเสียรนะครับ เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเวสเทิร์นนะครับ เรียนอยู่คณะบริหารธุรกิจและรัฐประศาสนศาสตร์นะครับ ต่อเอกการตลาด วันนี้เนี่ยก็คือเป็นนักศึกษาวันหนึ่งนะ ก็มาส่งงานอาจารย์หน่อย มารีวิวร้านกาแฟให้เพื่อนๆดูหน่อยนะครับ ร้านกาแฟชื่อว่าร้านตรีนะ นี่ตรีคาเฟ่แอนด์เรสเตอรองนะ เรานัด เจ้าของร้านรูปหล่อไว้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันที่นี่ก็มีหลากหลายนะครับ ไป เรามาเจอกับเจ้าของร้านหนุ่มรูปหล่อนะครับ นอกจากกาแฟเรามีอะไรบ้างครับเนี่ย
อ๋อเครื่องดื่มตอนนี้ก็จะมีตัวใหม่ครับเป็นคล้ายๆม็อกเทล
โอเค
ใช่ครับ
ของที่ร้านใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อ๋อตัวนี้ก็จะมีไวน์มีอะไรด้วยนะครับพี่
เออที่ร้านหลากหลายนะนอกจาก
อนาคต
นอกจากมีกาแฟแล้วเนี่ยมีมีอาหารด้วยใช่ไหมครับ
มีมีครับปกติก็จะเป็นอาหารลักษณะไทยประยุกต์
อืม
ใช่ครับ
มีจัดเลี้ยงรับจัดเลี้ยงอะไรด้วยใช่ไหมพอดีเห็นป้ายข้างหน้ารับจัดเลี้ยงด้วยใช่ไหมครับ
มีมี เป็นประชุมสัมมนาแล้วมีทานเบรกอะไรก็มีครับหรือว่าจะเป็นลักษณะงานใหญ่ก็คือพวกงานแต่งงานอย่างนี้ครับ
อืม อ่า มีใช่ไหม
มีมีมีเลยพี่มีครับมีสามสี่งานแล้วครับ
แล้วเคยมาจัดไหม เออเป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักนะนะครับแล้วก็มีที่จอดรถด้วย
ใช่ ดี
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในร้านหน่อยนะครับขออนุญาตท่านเจ้าของร้านหน่อยอ่ะไปดู
เอาเลยครับพี่ตามสบายครับ
ห้องนี้เนี่ยก็คือเป็นห้องจัดประชุมสัมมนาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อ่าไปดู ขออนุญาต เจ้าของร้านเรียบร้อยตรงนี้คือว่าเป็นส่วนในการจัดประชุมสัมมนาเล็กๆย่อยๆนะครับเรามาที่นี่สั่งกาแฟสั่งอาหารทานได้นะครับ แล้วก็ นี่เขาก็มีมุมนั่งเย็นๆมุมนั่งสบายๆนะครับมีมุมข้างนอกให้ด้วยนะครับก็บรรยากาศสบายๆครับก็จะเป็นร้านเล็กๆอบอุ่นน่ารักน่ารัก เดี๋ยวเราลองสั่งกาแฟ มาทานสักแก้วหนึ่งดูรสชาติบรรยากาศเย็นๆน่านั่งนะครับ แล้วก็สถานที่ มีเมนูหลากหลายด้วยนะ มีสั่งก่อนแต่ชื่อนะครับก็มีอาหารให้เราได้ทานด้วยนะครับนอกจากกาแฟแล้วสปาเกตตี้ก็มีนะนะครับ ก็ อาหารจานด่วนก็มีเป็น à la carte ก็มีนะครับจานเดียวได้เลยหรือเราจะสั่งเป็นเซตก็ได้ นี่ที่สำคัญนอกจากคอกาแฟแล้วคอแอลก็มาต้องมา <laughs> คอแอลกอฮอล์เขาก็มีขาย สังเกตได้จากบาร์นะฝั่งนู้น <laughs> นะครับ นอกจากเมนูอาหารแล้วเพื่อนๆลองมาดูนี่ครับ นี่เมนูขนมปังนี่ก็มีนะครับ ร้านเนี่ยเดินทางมาไม่ยากนะครับติดถนน โชคชัยเดชอุดมใช่ไหมนะครับคนที่มาจากโคราชนะครับหรือว่าใครที่จะเดินทางไป สุรินทร์ยูเทิร์นกลับนะครับจะเข้ากรุงเทพเข้าโคราชเนี่ยมาจากสุรินทร์นะครับวิ่งผ่านเลยนะครับที่มีป้ายใหญ่ๆเลยนะครับร้านตรีนะครับรับจัดเลี้ยงประชุมสัมมนามีห้องรับรองเดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศร้านให้ดู ไปเลยครับ ก็อยากให้พี่แจ็คฝากร้านหน่อยนะครับ
ได้เลย
น่ามาน่ามา
ครับยังไงก็ขอฝากร้านนะครับตรีคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนะครับตั้งอยู่ที่ใจกลางอำเภอเมืองนางรองนะครับสังเกตง่ายๆนะครับอยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตทนะครับหรือถ้าใครที่หาไม่เจอยังไงก็ลอง search เข้าไปดูดูนะครับใน Google นะครับร้านอาหารตรีคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนะครับของเราก็จะมีเครื่องดื่มอาหารขนมนะครับแล้วก็มีบริการต่างๆ หากใครผ่านมาทางอำเภอนางรองนะครับก็เรียนเชิญนะครับ
เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยลูกชายกินอะไรลูกสปาเกตตี้อร่อยมากกาแฟก็รสชาติดีนะครับ แล้วบรรยากาศ
ขอบคุณครับ
ดีมากๆยังไงฝากร้านไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะยังไงขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับ ร้านกาแฟชิคชิคคาเฟ่แอนด์เรสเตอรองนะรับจัดเลี้ยงหลากหลายอาหารหลากหลายนอกจากกาแฟแล้วยังมีเครื่องดื่มอย่างอื่นอีกนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยแอบเป็นนักศึกษานะส่งงานอาจารย์แล้วนะครับเพื่อนๆอย่าลืมติดตามผมนะบ้านทุ่งตะลอนเที่ยวนะแอบฝากไว้ด้วยนะครับถ้าชอบไปกดไลค์
ถ้าใช่กดแชร์
ถ้าใช้แน่
ให้จับกระดิ่งกิ๊งกิ๊ง
โอเคครับผมสวัสดีครับ